สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเก็บเห็ดกันนะคะ เมื่อเช้าพ่อมาบอกว่ามีเห็ดออกอยู่ข้างบ้าน เราก็เลย <laughs> เตรียมมาเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นเห็ดอะไร แล้วก็เยอะขนาดไหน แค่ได้ยินว่ามีเห็ดงอกนี่ก็ตื่นเต้นละ อยากเก็บเห็ดมาก เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นเห็ดอะไร คน มันออกแบบนี้เลยอะ เนี่ย เขาได้เห็ดกันโจระ เห็ดอะไรนะ เห็ดปลวกอะ ปลวกเล็กอะ เฮ้ยดูมันขึ้นอะ ดูดิ เนี่ย เฮ้ยดูมันขึ้นแบบหืม อันนี้หน้าบ้านนะเนี่ย หน้าบ้านจริงๆ โอ้ยหมาฉันเหยียบละ อุ้ยนั่นนั่นนั่น มันออกเยอะมาก นี่มันเกิดในดินทราย โอ้ my god อุ้ยทำไมมันออกแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้โห แม่เอ้ย โอ้ my god อุ้ยทำไมมันออกแบบนี้ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นอีกเฮ้ยฝั่งนู้นมีอีก มีอีก เฮ้ยฝั่งนี้มี นี่ไง นี่ นี่ อุ้ยนั่น เยอะแยะเลย โอ้ยออกรอบบ้านเลยอ่ะ ข้างหลังนี้มีไหมเนี่ย ดูก่อน เราต้องดูก่อน นี่มีอยู่นิดนึง มีออกรอบบ้านเลยอ่ะ ปีนี้เราได้เก็บเห็ดแบบ น่าอัศจรรย์มาก เดี๋ยวเราไปดูตรงที่พ่อบอกว่าออกเยอะก่อน เดี๋ยวเราต้องจับหมาเก็บไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่งั้นมันจะ พังเห็ดเราหมด นี่จับมัดไว้ก่อน สายตายตายตาย เบิ่งเห็ดออก อือ อือ ปะโท ปาด คือมันออกลายคักแท้ อือ อือหือ ทางโน้นอีกอือ อุ้ยสวยๆเลย อืมนี่นี่นี่ ปาด พูดนะ เอ้ยแม เอ้ยแม่ เห็ดไม่ออกนะคะ มัน ออกแต่ปลวกเล็กก่อน เดี๋ยวเราเก็บก่อนแป๊บนึง เก็บตรงไหนก่อนดี <laughs> จะเอาใกล้น้องหมาก่อน เดี๋ยวมันจะเหยียบหมด เหยียบซ้ำเหยียบแน่เว้ย เนี่ย เด็ดขาออกนำ สงสัยมีดจะไม่ต้องใช้ละ นี่นี่ นี่ไม่น่าเอามาด้วยเลย ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ เห็นพ่อว่าออก อยู่ข้างๆบ้านนิดหน่อย พอได้แกง แต่มาดูนี่ไม่นิดหน่อยเลยนะ เยอะมากเลย มันออกรอบบ้านเลยอะ เห็ดปวกเล็กๆอย่างเงี้ยมันเก็บยากมากเลย มันต้องเบามือมากๆ ไม่งั้นมันจะ น้องจะขิดเอา <laughs> น้องจะขิดเอา เดี๋ยวเธอนะเนเน่นะ อย่าทำตัว เดี๋ยวเอง ตรงไหนอีกเนาะ เราจะเก็บไล่ไปเรื่อยๆ ไม่งั้นมันจะ หลงแล้วก็เหยียบเอา โอ้ย ออกมาเป็นอันนี้เลยอ่ะ เอาไปผัดไปแกงนี่อร่อยมาก เนี่ย ดอกน้อยๆกำลังเพิ่งเริ่มออก เล็กๆสวยมากเลย โอ้ยดู มันเป็นเชื้อมันเลยเนี่ย เอาออกไงกัน ออกไปก่อน เนี่ย เนี่ย เนี่ยไอ้ขาวๆเนี่ยคือเชื้อมันนะ มันกำลังเพิ่งเริ่มออกเล็กๆเต็มเลย ไปล้างนี่เขายากมากเลยนะเนี่ย ไปล้างออกยากมากเลยนะเนี่ย ดูอุ้ย อืม กำลังเพิ่งเริ่มออกอ่ะเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวให้น้องออกอีกก่อน เอามาเก็บอัน ที่มันออกแล้ว อ่า น้องมาแอบอยู่ ปาโท อีพ่ออีแม่เอ๋ย <coughs> เป็นหวัดด้วยนะคะเนี่ย ได้ยินเห็ดเราก็หายหวัดทันทีค่ะ <laughs> จากที่ไม่มีแรง ไม่มีแรงทำนั่นทำนี่ ได้ยินว่ามีเห็ดนี่โอ้วิ่งเลย ขอเก็บก่อน <laughs> วันนี้พ่อก็ไปทำงาน ตอนเช้าแกไปกินข้าวจะไปทำงานเนาะ แกก็บอก มีเห็ดออกนะ ออกอยู่ข้างบ้าน ข้างบ้านพี่ชายนะคะ อยู่ที่นานี่แหละ แล้วว่าฮะ เห็ดอะไรออก ตอนแรกเราคิดว่าเห็ดไอ้อะไรนะ เห็ดยูคาใหญ่อะไอ้ยูคาม่วงๆอะนะ ยูคาขมอะ เราก็ไม่คิดว่าจะเป็นเห็ดนี้ แต่ปีนี้มันออกแบบน่า น่ากลัวมากเลยนะ มันออกรอบบ้านเลยอะ แม่บอกว่าแม่จะมาเก็บด้วย แม่กำลังซักผ้าอยู่ อยากจะบอกว่าหนูเก็บก่อนนะนะแม่ <laughs> มันต้องใจเย็นมากเลยนะเก็บอันเนี้ย เก็บเห็ดนี้คือแบบต้องเบามือต้องแบบ สุดๆ น้องโดนฝนด้วยนะเนี่ย เหมือนเหมือนจะช้ำแล้ว เริ่มจะช้ำ บางอันก็ยังสวยอยู่ บางอันก็ยังเริ่มช้ำแล้ว เราก็ต้องเบามือมากๆ ไม่งั้นน้องขิดไม่ได้กินจ้ะ ต้องค่อยๆเก็บเนาะ โอ้ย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  เราเด็ดขามันทิ้ง จะได้ให้มันเป็นเชื้อต่อไป ฝนตกแบบติดต่อกันหลายวันมาก อันนี้เข้าวันที่สี่ที่ห้าแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตก โอ้โห เห็นเขาว่ามันจะตกถึงวันที่ยี่สิบหกหรือเปล่า วันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้ว ไวมาก จะสิ้นเดือนอีกแล้ว อืม ดอกนี้สวยจังเลย งามมาก อืม คือสวยแท้ งามคักงามแน่ เออ นะ เชื้อเขาน้อยๆเนี่ย กำลังจะออก นี่พอเก็บได้ เดี๋ยวขอเวลาเก็บสัก อ่ะตีไปครึ่งชั่วโมง <laughs> เพราะมันรอบบ้านเลยอ่ะ มันต้องเดินเก็บเรื่อยๆเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนเก็บเสร็จทีเดียวว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาเก็บก่อน สักครู่หนึ่ง